อันนี้น่าจะเป็นอ่าห้องนองดาวเนาะง่ายได้นี่เนาะนองดาวเพื่อนสีนอนนี่แหละเบิ่งทรงใสมันจะปีนปงเยีนะ่ยมเนาะออกไปกินเราเวลามาก,ก็บอกอาบหน่ำเนาะปีนเข้าวนอนนี่เลยโอ้น่าจริงแมนเลยพี่น้องไงเด้าว่ารนองดาวเพื่อนนอนนี่ก็โอ้น่าจะเป็นเหมาะกับนองดาวเนะน,นะนี่ยมีทรงปงมีทรงบ่อนประเดี๋ยวปงเยี่ยมเนาะทั้งนี้ก็ได้ทั้งนี้ก็ได้เดอ่า ปินขึ้นทางใดก็ได้เด้นนอ๋อสะดวกสบายเดีเว้ยอ่าตูกสบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ซองบ่าวเนื้ออโรมไซเบียพี่สินเก่าสินเคยพี่น้องเอไยกาอว่าดนพี่น้องเอไยเนาะกาช่วงนี้กาขาดขาดเคลื่อนเคลื่อนเบาเนื้อเองกาบุรีเอาคลิปลงเนะาะไอพี่น้องเอาได้เบิง่งพี่น้องเอไยกาทว่าคิดฮอตคิดทึงอ่าพี่น้องเอฟซีขึ้เก่าคือเดิมพี่น้องเอไย ที่เบาเนื้อบรายเอาคลิปลงให้พี่น้องฮอได้เบิง้งก็คือว่าแหละพี่น้องไงกะมีธุระหลายอย่างเนาะอ่าก็เลยว่าบรายเอาคลิปให้พี่น้องฮอได้เบิง้งอ่ามันเนานะก็เป็นโอกาสดีพี่น้องไงกะทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะทีะ่เคยให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือ,อดองดาวเพิ่นเฮ็ดบ้านพี่น้องไงเนาะเพิ่นก็นได้ถามเบาเนื้อว่าเป็นจังไงแน่เนาะอ่าบาน นองดาวเพิินเห็ดหอดใส่แล้าเ,เพิินวาเนาะ,อ,ะอยา่าใครเบาเนื้อไปอัปเดตเบิ้งเนาะ,อะตอนนี้กะถือว่าพอดีพี่นอ้องน้องฮุมเพิินกัลงมาเล่นอ,อยู่บ้านนองดาวเพิินเนาะ,ะมากินตำสมกินสมตำเนาะ,ะนำพี่สายนองดาวเพิินปรกาศเบาเนื้อเนาะกะสิได้พาน้องฮุมเพิ่นไปเบิง้งไปอัปเดตบ้านของนองดาวเพิินเนาะ ก็หอดใช้แล้วเนาะส่วนใหญ่กาซิแล้วแล้วพี่น้องไงอ่าอ่าเด็กกะน้องหุ่มเพิ่นเนาะกาซิพาพี่น้องเฮาไปอัปเดตเนาะไปเบิ่งเงินน้องดาวเพิน่นบานน้องดาวเพิ่นว่าเห็ดหอดใช้แล้วเนาะอันบอกเพราะว่าน้องหุ่มเพิ่นกัพอดีลงมากินส้มตํากับอ่บาบ่ะเนื้อกับอ่าพี่สายของน้องดาวเพิ่นเนาะกาเลยว่าสิ ถือโอกาสนี้เนาะพานหนุ่มเพิ่นไปอ่าเลาะเบิ่งบ้านดอกดาวเพิ่นเนาะเออไปนี่ก็สิพานหนุ่มเพิน่นไปเลาะเบิ่งบ้านดอกดาวเพิ่นพี่น้องไงว่าฮอดใส่แล้วพี่นอ้องนี่เห็นบ่พี่น้องเด้อันนี้ก็บ,บ้านดอกดาวเพิ่นเลยเด้่านมาถือว่าอ่า ก็เคยอัปเดตเนาะให้ <Okay. S 1> พี่น้องเขาได้บึงอซองเทือ่อซ้ำเถื่อเนี่ยแล้วเนาะสองรังซ้ำขัง<อ>แต่ว่าก็ถือว่ายังบได้แล้วเนาะยังยังลายยางเนาะตอนนี้ก็โอ้ดเดะแล้วแล้วเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะน้นะองหุ่นนอนบอกแน่เบิง่งเขาเบืองเนาะเป็นกรมมงหมดแล้วแล้วก็พื้นเนาะอันบอกเป็นกระเทยเรียบร้อยเลยพี่น้องไงเดะเบิง่งเรียบร้อยพี่น้องไงเดะอ๋อท้อ เดี๋ยวกะซิพาอ่าให้หน้ำมุมเป็นพาไปเลาะเบิ่งข้างในเบิ่งพี่น้องเด้ดเนี่ยเห็นบ่โอ้อยู่ในเพิ่นกะทีเป็นเทียพ่อย์โอ้เย็นสบายเนาะน้ำมุมเบิ่ง <laughs> แต่ละห้องเพิ่นกะทิมัดแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ดเทพื้นนะครับทางเทงเนาะเด็ดข้างบนเพิ่นกา มุงอ่าเขาเบื้องมดแล้วพี่น้องไงก็มีแต่สิได้อ่าอย่างติดเพดานเนาะน้องุเนาะนอ่าติดเพดานเนี่ยเพดานเพื่อนก็เอาม,มาแล้วเด็กเนี่ยอันนี้กับเพดานพอดวงดาวเพื่อนเอาม,มาเนี่ยอันนี้กับเป็นประตูเนาะประตูเพื่อนก็ซื้อมัดแล้วพี่น้องไงเนี่ยนีเขาเบื้องกับเรืออันนี้กับเป็นอันยังนี่ โอ้กโลเนาะอ๋อพอนงดาวเพิ่นซื้อหลายเด้พี่น้องเอ้ยเด้เบิ่งเออแต่ว่ากโลอีหยังเพิ่นก็ซื้อมาหมดแล้วอด้สวยงามเนาะนี่อันนี้ก็เป็นพงเยี่ยมก็ซื้อหมดแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ติดเทืออ๋ออบ่ารมๆแล้วถือว่า แล้วเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะนุะ่ม <c oughs> เกียมเสรีขนอนเกียมสรีขานอนนะสมนี้ก็น,นอนดไดเลยเนาะนอ่าป,ปู่กันนอนไดคือกันเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องหนึง่งเป็นหอ้องอ่าเอิอนอ่า้องดาวเพิ่นว่าเฮ็ดให้พอเท่า้องดาวเพิ่นนอน <c oughs> ห้องใน้นอยอ๋อบนน้อยอบนเนือ้อสมนียก็ที่ว่าน่อย แต่ว่าน้อยกว่าสามห้องเด้นี่ก็เป็นห้องยิงย่งๆนี่ก็น่าจะเป็นห้องนองดาวเพื้นที่อยู่เจห้องพ่อแม่หูอยู่เจเนาะน้องดาวพื้นที่ต้นหน้าหมดแล้วเ <laughs> <laughs> ขาออกไงเนาะกกักลักหล,ลักวิลินเ <laughs> ขาง,ง่ายพ่อแม่เซบอร์ดิญินเนาะนประตูก็เป็นได้เ <laughs> นี่ยเด็ <laughs> อนี้น่าจะเป็นห้องนองดาวแลนี่ยสิขออกนี่นี่อ่านี <S <S ่น่าจะเป็นอ่าห้องนองดาวเนาะงได้เินนี่เนาะนองดาวเพื่อนสีนอนนี่แหละเบิ่งทรงใส่ม่นจะปีนปองเยี่ยมเนี่ยเนาะออกไปกินเหล้าเวลามาก็บบอาบนนํำเนาะปีนเข้านอนนี่เลยโอ้น่าจริงแมนเลยพี่น้องไงเด็ถ้าวันนองดาวเพื่อนนอนนี่ก็โอ้น่าจะเป็นเหมาะกับนองดาวนนี่มีซองปอง มีซองบอลประเด็ปปงเยี่ยมเน,ะนะาะทั้งนี้ก็ได้ทั้งนี้ก็ได้เด้อปีนขึ้นทางใดก็ได้เดาอ๋อสะดวกสบายเด้อเว้อเถอแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แล้วแล้วพี่น้องไงอ๋อทนยังจะทาสีแล้วก็ยังอีใสปงเยี่ยมเนาะปงเยี่ยมก็ซื้อมาแล้วแต่ว่า่นยังบ่ใสเถ้าพี่น้องอ่าแล้วก็ติดตากะโลแล้วก็ เพดานเนาะแต่ว่าเพดานพอน้องดาวเปิ้ลกระซื้อมาแล้วแล้วก็ประตูเนาะก็ะถือว่าครบแล้วเนอะอยังแต่ว่าสีได้ทาสีแล้วก็ปูตากโลโอ้เลยสีเปิ้ลกระซื้อมาแล้ยเนะาะตาเดีวครบทุกอย่างเลยพอน้องดาวเปิ้ลซื้อพี่น้องเลยครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวกาสีผ่านห้องเปิ้ล เลาะเบิ่งข้างนอกเนาะน้องฮเนาะแม่นอ่าเบิ่งอ่าคูพังอ่าข้างนอกว่าเพิ่นเฮ็ดลักษณะใดพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเพิ่นก็สิเอิ้นว่าตัดหลังคาแบบอ่าสไตล์เอิ้นว่าโมเดิร์นเนาะอ่าเอิ้นว่ามาอันบ้านโมเดิร์นเพิ่นว่าอ่าเด๋เฮาจะอยู่ อ่าใกลๆเฉยๆเฮาจีสังเกตบึ่งพี่น้องเลยเด็ดเป็นสไตล์แบบนี้เนาะอ่าก็เอินว่าสไตล์โมเดิร์นพี่น้องอ่าบานดองดาวเพิ่นโอ้โหโชว์ไอซีมีบาดมีบาดงามแล้วเนาะน้องหุ่มเนาะเลือดเจนน้องหุ่มเหมเนาะเบาเนื้อกันเลยอ่าซัดนาทำมีเนาะคือเขาฮองเพลงยังมีวาสนาคือเขาคู่ ก็สิม uh, ีอยู่ยังบ่เท่าแก่ถ้าก็ยังหนุ่มน้อยอยู่แล้วก็สิอ่าไปเป็นกําปลื้มสิเฮ็ดเฮือนนําหมมดินเฮาเดือนบ่มีก็บ่เป็นหยังดินเฮ็ดข่อยนั่นก็ได้ขุดเอาขุดอของงดาวไปไวเฮือนน่มก็ได้นห่มมีลายดินไวั่นแหละดินมีแต่ว่าบ่มีบอนิไวดินอ๋อเด้พี่น้องกันงดาวเพิ่น เด,ดี๋ยวน้องดาวเพียงจะพอนอนอ่าน้องดาวเพิ่นกะสิได้จิงมาเดินใดปีใดน้องดาว้ามก่อนโบกุบโบุบขุ่นวะอ๋อน้องดาวเพิ่นมานี่ยือว่าได้เพิ่นงามเลยเเนาะ<ม>ถ้าเ<ม>พิ่นมาน่ะอ่าเ<ม>พิ่นไปกะได้ประมาณจักเดือนแหละน้องดาวเพิ่นประมาณสองเดือนไปเนาะสองสามเดือนเนาะมันสองสามเดือนเด้อเด้อแต่นี่เพื่นกาสิได้เว้าภาษาไทยเลยเนาะ บอกภาษาไทยแบบคือเรียนไหลเลยเนาะแบบรรคือคือคนไทยเลยแหละเนาะ <c oughs> อ๋อกลับมานี่น้องุ่มนี่สู้น้องดาวบนบุได้แล้วสิบวอเป็นไงแล้วน้องดาวไปไข่งไปบามาน้องุ่มิยังไม่เคยไปเลยเพิ่นกะซีวอแต่ภาษาไทยอย่างเดียวเลยวันหนึ่งน้องุ่มเพิ่นกะซีบูซิตัวจริง เอามือให้เจนนี่ม <facial> ีแต่โนโน่เลยนะโนโน่เลยโน่เลยว่าแต่โน่ยังเดียวแหละเดี๋ยวแต่ว่าบ่เป็นอย่างเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มเพิ่นกลับสิไปคือกันอ่าเพีนก็ยังบริมันยังบรินั่นลืมทันทีเพี้ยนน้องหุ่มมาน้องหุ่มวางเพนว่าสิไปนี่บ่ลืมนันทีวางเพนแต่โดนแต่เดือนยังปีสองพันสามมาหอดไปก็มงซักสิ วางแผ่นปะไว้ว่าจะไปลิ้นสุดท้ายบริปัยซ้ำตอนนี้กะลืมวางแผนอีกตัวนี้วางแผนว่าจะไปเดินกุ้งผาเด้แต่ว่าสิได้ไปบ่อกนนะแผนนี้พังเลยทียังบ่พังเนบ่ก็ยังบ่พังก็ยัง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 จื้อไว้เนาะยังยังบ่ลืมเด้อเนาะเพราะว่ายังบ่ได้หมดเดือนได้เนาะตอนนี้กะวันที่เท่าไรสิปลายเนาะยังบ่ได้ฮอดซาปลายเทื่อฉะนั้นกะยังสิมีโอกาสอยู่เนาะ อาที่ว่าเหยียาวอนี่ยอ่าจะถ้าได้ไปเด็กกับทได้ถ้าว่าได้มีโอกาสได้ไปฮอดกรุงเทพเนาะกัสิได้ไปหาน้องดาดว <Man. S 1> <laughs> ากันเลยเนาะนะฮะเม่นแหละคันหูบนพ้นอยู่จริงจริงแม่นกัสิติดต,ต่อหาเพิ่นเบิง่งเนาะชินเมนแต่ว่าเพิ่นว่างจังซี่กัสิได้อ่าหาโอกาสเนาะไปรอเพิ่นเพระาะว่าเฮากัเป็นคนบ้านนอกบ้านนาเด้ไปเข้าในเมืองกัโอ้บ่ธรรมดาได้เข้าในกรุงเทพก็เป็น อ่าคือว่าบอนที่ว่าพัฒนาเนะมีตึกมีอาคารที่ว่าสวยงามมีอ่าการดำรงชีวิตเนาะของคนในเมืองเพิ่นกะซีแตกต่างจากอ่าบรรน,น้อกเขาหลายเนะาะยานแต่เขาซีบูสซีไปซีมาอะไรเนาะบูว่าซีไปจังใดมาจังใดนะพอเขากะ บ่เคยไปแบบในเมืองที่ว่าใหญ่ระดับนั้นเนาะแต่นักนักข่วลงจันทร์กับประเทศลาวเนาะเขาก็เคยไปอยู่เนาะแต่ว่ามันกับที่เทียบกับกรุงเทพอย่างสิมันก็การพัฒนาก็สิบ่บ่วบัวอกันเนาะอันบ่กรุงเทพก็สิพัฒนาหลายกว่างอย่างสิเลยนะกับบางว่าอ่าเคยไปเนาะสิได้ไป,ไไปแต่ว่าบัวเคยไปบ่เอเอผู้มัน สิไปวันที่ใดเนาะน้หุ่มเนาะอ่ากะเนาะพี่เนาะไงสำหรับคลิปที่อ่าเบาเนื้อกับน้องหุ่มพาพี่น้องเฮาม,มาอัปเดตเนาะบ้านของน้องดาวเพิ่นตามที่ว่าผู้หญ,ญิงจะดีเพิ่นเนาะ,ะดได้ขอมาได้ถามเบาเนื้อมาเนาะอ่าเบาเนื้อกะอ่าน้องหุ่มเพิ่นไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ กาที่ว่ารวมๆแล้วกาตอนนี้กัประมาณ80%เนต์เนาะแปดสิกาใกล้ๆใช่แล้วแล้วพี่น้องเองยังแต่20%กาเดี๋ยวเล็กๆน้อยๆการสิแล้วดอกเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่ยังขาดอย่างเช่นโพของดาวเพิ่นก็ซื้อมาไว้หมดแหละเด้์เนาะมีแต่ว่ายังบเป็นเริ่มเฮ็ดเนาะยังบ่ได้เริ่มติดจังางเช่ได้็นเริ่มปฏิบัติหนาเดี๋ยวกับอีกบ่ดนอีกสองสามเดือนนี่กะ สิโอเคเนาะนันบอกน้องหุมเพื่อนกะสิได้มาขึ้นเฮือนใหม่เนาะน้องดาวเพื่อนน้องดาวเพื่อนกะสิมาบุม,มาจะบหูเดือเด<ม>้เนาะอาแต,แต่แต่เป็นไปได้กะสิน้องดาวเพื่อนและเชิดไดเช้นส่วนปุณย์ใจดีเนาะพี่น้องเอฟซีที่เคยสนับสน,นุนอ่าน้องดาวเพื่อนเฮ็ดบ้านอ่าในครั้งนี้เนาะมาห่วมงมาห่วงนำเนาะมาห่วงขึ้นเฮือนใหม่นำ น้องหุ้มกัต่อไปกับบุต้องหน่อยอกตกใจเนาะอ่าต่อไปกางเท้อกับซีคอยมีมเาานาะอ่าสันนาสัตนาสันนาบวบอแล้วสันนาในสัดนี่หละแม่กะยังนุ่มยังหน่อยเด้ไ่อยากว่าฮันแน่าแต่ความเป็นจริงแต่ว่า ไม่สมารถเป็นไปได้ <c oughs> คำเป็นจริงกะได้แต่ว่ากะคือว่าแต่ยังไงเป็นจริงและบอลเอิงาคอยเฮ็ดคอยไปเนาะคอยพยายามไปอ่าแต่ว่ามีอ่าดินมีบอลที่ววาเฮ็ดจังซีเนาะมีเงินไขจังซีกะมันกะบ,บ่ยยากเนาะเฮ็ดบ้านดเด้บางเทื่อกะพี่น้องเอฟซีเป็นกะสิสวยน้อยๆนึนง อ่าวยซื้อซิอมังซื้อปูนซื้ออ่าเล็กเล็ก,ลกน้อยๆ่วยกลับเป็นดได้เด้อก็คือว่าเนาะจังใดฝากอีนยังมาให้น้องดาวเพื่อนแน่จังใดมารีวิวบ้านให้น้องดาวเพื่อนแล้วแต่ว่าเพื่อนได้เห็นแล้วกจังใดเิ่นกินฮอตกินทั้งอ่าอยู่บ้านบอน้องหุมบอรหรือว่าจังใดเพื่นลืมลอลไรบอ่างใด นอกออยากฝากกับน้องดาวอะคิดทอดคือเก่าเนาะคิดทอดอยากให้น้องดาวกับบานไ,ไว้ไห้เพราะว่าจะมีมูล,ลินอยู่บานเนาะมีมูไปถ่ายคลิปพี่น้องพ่อน้องดาวผลขับรถเป็นได้ยิ<อ>่ส่วนน้องดาวผล <laughs> ไปถ่ายคลิปวันนี้วันนั้นนอกจากอัน้องดาวผลไป ประทศไทยเฮาแล้วเนาะน้องหุ่มกับบม่มีหมู่บ่มีคมรูกัไม่ได้อยนะู่ผู้เดียวเนาะไปไทยคือบันนิดบันนั่น,น,นกัอยากไปในเมืองจันสิกัมีแต่อาศัยเบาเนื้อให้เบาเนื้อไปส่งจันสิได้จำได้กัคิดฮอดคือเก่าหักคือเก่าทะเลทะเลกลับบ้านไม่ไหวใจผู้บ่าวอยู่หันมาตีเบืองเที่ยวสิได้ผู้บ่าวไทยมาเน้ะ <laughs> เอามาฝากแด่เอามาฝากน้องหุ่มแด่จากสองคนเนาะ ละยำหนาวเนาะพอให้มีอันร่างกายอบอุ่นเอ่เอาได้คนเดียวในจะเอาสองคนน้องหุ่มบนวานน้องดาวเอ้ยเนาะตาได้เบิ่งแล้วกะอย่าลืมคิดหอดน้องหุ่มบ่าวเนื้ออะไรกะทุกคนแน่อยู่บ้านเนาะกาคือว่าแหละน้องดาวเพิ่นมาเห็นคลิปของบ่าวเนื้ออะไรกันน้องหุ่มในครั้งนี้เนาะเห็นบ้านเนาะ ของน้องดาวเพิ่นกะแก่แก่เชลแล้วกะบ้างว่าน้องดาวเพิ่นกะสิเดอกดใจนำเนาะอ่าเพราะว่าต่อยเพิ่นกลับมาสัมเดใดเนาะกลับมามือใดเดือนใดก์แก่แก่เลเจเนาะเพิ่นกะสิได้มานอนเงี้ยดีเงี้ยงามเลยน้องหุ่มเพิ่นกะสิได้ลงมานอนนำน้องดาวมาแนเลยเนาะเพื่อว่าสิได้มี อาบุญวาสนาคือน้องดาวเพื่อนหูเห็นเนาะเอออ่ะการซีโมว่าอยาพี่น,น้องไงกาคือว่าแหละการอัปเดตบ้านน้องดาวเพื่นอนกาดซีมีเพียงเท่านี้ได้เออ่ยจะได้กระยาพี่น้องเฮาเนาะกาอย่าฝาลืมอ่าบ่าวเนื้อน้องหูน้องดาวเนาะเออเฮากายังกินฮอดกินถึงพี่น้องเอฟซีคือเก่าคือเดิมรายการยังชี้พยายามอ่าโซฮาเอา คลิปใหม่ๆเนาะมาฝากมาตอนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมทางซอง y o ยูทูบบาวเนียโอรมไซร์วีแล้วก็น้องหุ้มสาวเนื้อแล้วก็น้องดาวสาวเนื้อน้ำเนาะนะครเพื่อนได้มีโอกาสได้กลับมาลาวแล้วก็เพื่อนก็สิได้ถ่ายคลิปเนาะตอนนี้เพื่อนก็อาจจะยุ่งแน่เพื่อนอาจจะเบืเอาลงเนาะเพราะว่าพี่น้องเอฟซีหลายคนเพื่อนก็ได้ทำบาลเนื้อว่าบริหารน้องดาวเอาลงคลิปเป็นยังเนาะก็อาจจะเป็นว่าเพิ่นมีธุระเนาะ เหตุงานน้ำเพื่นกะชิเหนื่อยกับงานเนาะเพื่นกะเสร็เลยว่าบุรีเอาคลิปมาให้พี่น้องได้เบ่งกะซิมีเพียงนในนี่เนาะน,น้องนุง่มเนาะอ,อ,อ่าพบกันคลิปหน้าพี่น้องเหยืสำหรับคลิปนี้กะซิคอบา,บายบาย